สวัสดีจ้า กลับมาพบกันเป็นประจำนะวันนี้ นี่วันนี้ใส่เสื้อจามอแลนเลยไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าวันนี้ Lakers แพ้ก็ไม่ต้องใส่เสื้อ Lakers แล้วก็ เป็นแพ้เละซะด้วย เละแบบเซ็งๆอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไง เปิดเกมมา ลอสแอนเจลิส Lakers ยังไม่มีลุยไฮชิมุระไม่มีเกฟวินเซนต์ไม่มีจาเรตแวนเดอร์บิลไม่มีแคมดิสดิช ยังเป็นผู้เล่นเหมือนชุดล่าสุดนะครับแล้วก็แม็กคริสตี้ได้ลงเป็นตัวจริง เปิดเกมมาดีมากนะครับ anthonyDavis เล่นกิน2คะแนนเก็บใต้แป้นขึ้นนำไปก่อน 7-8 คะแนนเหมือนเราจะได้เปรียบทางซิกเซอร์เนี่ยตั้งเกมไม่ติด จุดสำคัญของเกมนี้คือ เล่นไปได้แค่4นาทีเท่านั้น joelEmbiid ฟาวล์2ครั้ง ตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดหลักเลยซึ่งโค้ชนิกเนิร์สมันใจแข็งนะไม่ยอมเอาออกแช่ Embiid ไว้ในสนามแล้วก็กลายเป็นว่าการแช่ครั้งนั้นเนี่ยจากเกมที่มันห่างกันอยู่นิดนึงซิกเซอร์เริ่มตั้งหลักได้ตีตื้นขึ้นมาปรับเป็นจับโซน Lakers เจาะไม่เข้า fast break สวนกลับ3แต้มทำงานตั้งแต่ quarter แรกซึ่ง พอ3แต้มทำงานปุ๊บแม็กซี่ทำงานปุ๊บซิกเซอร์จากตามกลับมานำใน quarter แรก 32-19 เข้าสู่ quarter ที่2 quarter 2เนี่ย Lakers พยายามจะไล่ แต่ฝั่งซิกเซอร์ก็ยิง3แต้มเจาะวงใน คือ เราเอา joelEmbiid ไม่อยู่เลยอะท่านผอ.นี่คือจับ ไม่ได้จริงๆอะคือ พูดตามตรงนะคือถ้า 2-3 ปีหลังอะเวลาท่านผอ.เจอ Embiid เจอโยคิดผู้เล่นที่สูงกว่าใหญ่กว่าเนี่ยเหนื่อยนะเวลาเจอปะทะด้วยสุดท้ายเนี่ยจบ quarter 2ซิกเซอร์ก็รักษาระยะห่างที่ 68-53 เข้าสู่ quarter ที่3 quarter ที่3เนี่ย ไล่แล้วไล่อีกโดน3แต้มเป็นกระบุงเลยโดน3แต้มของบาทุม เมลตันโอ้โหคือ3แต้มของซิกเซอร์เนี่ยทำงานจัดๆทำให้ช่องว่างเนี่ยห่างเป็น18แต้มแล้วก็เข้าสู่ quarter ที่4แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ Lakers โดน run ประมาณแตะ20แต้ม เล่นได้ประมาณ 3-4 นาที ฝั่งดาวินแฮมก็ปล่อยจอยละปล่อยเก็บผู้เล่นตัวหลักหมดปล่อยผู้เล่นชุด3ลงแล้วก็โดนซิกเซอร์เขาถลุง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 จบเกมแพ้ไปด้วยสกอร์ 138-94 เป็นการแพ้แต้มห่าง 44 คะแนน คือ ทุเรศมากอ่ะ <laughs> คือ นี่คือการแพ้แต้มห่างมากที่สุดในชีวิตของเลบรอน ทั้งๆที่วันนี้เลบรอนทำสถิติลงเล่นมากที่สุดตลอดกาล บวกทั้งฤดูกาลปกติแล้วก็เพย์ออฟนะ แต่ก็แพ้เละเป็นนัดที่ไม่น่าจดจำ สถิติเนี่ย วันนี้ Lakers ย่ำแย่นะครับ turnover ไป 17 ครั้ง แล้วก็โดนเปลี่ยนเป็นแต้มเนี่ย 24 คะแนนสูงมาก ตัวสำรองซิกเซอร์ก็เล่นได้ดีมากได้ไป 50 คะแนน แล้วก็จุดอื่น ซิกเซอร์ดีกว่าทั้งหมด rebound ดีกว่า assist ดีกว่า turnover น้อยกว่า 3 แต้ม field goal อยู่ 47% Lakers 25%ทุกอย่างดีหมด Second Chance เกมนี้ใครดูก็จะต้องหงุดหงิดว่าแบบเวลาบอลตกใต้ห่วง Embiid เก็บกินเรียบ วันนี้ซิกเซอร์ได้ไป 26 แต้ม Lakers ได้ไป 9 คะแนน เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match เนี่ยผมยกให้โค้ชนิกเนิร์สนะ ผมว่าโค้ชนิกเนิร์สอะยอดเยี่ยมมากเกมวันนี้แล้วก็ใจถึง play ที่ผมบอกเนี่ย คือสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย Lakers นำอยู่ 13-11 Embiid ฟาว 2 ใน quarter แรก เหลือเวลา 8 นาที ถ้าตามสูตรนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ดูมาเนี่ย จะบอกอย่างนี้ NBA เนี่ยมันฟาวได้ 6 ครั้ง Embiid เนี่ยฟาวไป 2 และเล่นแค่ 4 นาที ถ้าเขาไม่ยอมเก็บออกไปเนี่ย ถ้า Embiid ฟาว 3 ใน quarter แรก เกมนี้ทั้งเกมพังนะครับ ใช้ยาก แต่ว่านิกเนิร์สเนี่ยก็ใจแข็ง ผมก็คือตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังงี้ ผมนั่งดูปุ๊บ พอ Embiid เสียฟาวครั้งที่ 2 เนี่ยผมยิ้มละ ผมรู้สึกว่าเนี่ยคือเสร็จผมละ เสร็จแน่นอน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Lakers ยังเล่นดีอยู่โมเมนตัมยังอยู่ที่ Lakers โมเมนตัมเนี่ยซิกเซอร์ยังไม่ได้ไป แล้วก็พอ Embiid ฟาว2ปุ๊บ เรารู้ทันทีว่าโค้ชต้องเอาไปนั่ง พอไปนั่งปุ๊บ Embiid ออกวงในยุบ Lakers เตรียมถลุงแน่นอน อันนี้คือในหัวผม แต่ว่านิกเนิร์สเขาไม่ยอมเอาออก เขาแช่ไว้เขาใจแข็ง พอเขาแช่ไว้เสร็จปุ๊บ เวลาเล่นเกมรับเนี่ยเขาขยับจับเป็นโซนทันที เขาเลิกจับ man แบบเดิมเขาจับเป็นโซนแบบโซนสไตล์นิกเนิร์สอะแล้วก็ พอจับเป็นโซนสไตล์นิกเนิร์สเนี่ย ถ้าเดวิดได้บอลเขาจะมีคนอื่นไปชนให้ก่อนแล้วเอา Embiid รองที่ห่วง จะไม่ให้ Embiid ปะทะตรงๆแล้วก็มันก็ save ฟาวไป และพอจับแบบนี้ปุ๊บ anthonyDavis ก็ดีดบอลออก ให้คนอื่นเนี่ยยิงวงนอกเข้ามา ผมทั้งชมทั้งหงุดหงิด ชมความใจถึงของนิกเนิร์สที่ไม่ยอมปล่อย Embiid ลงไปเป็นตัวสำรอง และทำให้หลังจากนั้นเนี่ย พอเขาจับโซนปุ๊บ Lakers ช่วงนี้ยิงกระจอกอยู่แล้ว ยิงไม่ลง แล้วฝั่งซิกเซอร์ก็สวนกลับสวนกลับแล้ว 3 แต้มก็ทำการ กลายเป็นการไม่เปลี่ยนตัวครั้งนั้นน่ะทำให้ซิกเซอร์เนี่ย run 20 ต่อ 2 คะแนนหรือ 1 คะแนนเนี่ยแหละ เกมเนี่ยจากเหมือนถ้าเอา Embiid ออกเนี่ย ผมว่า Lakers กิน แต่พอไม่เปลี่ยนออกเกมมันก็พลิกกลับไปเป็นฝั่งซิกเซอร์ ผมชมความยอดเยี่ยมของนิกเนิร์สนะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องด่าทีมตัวเองนี่แหละว่าทำไมเนี่ยฟาวล์2แล้ว มันมีการบุกประมาณ 6 ครั้ง แล้วมีการเข้าในได้ครั้งหนึ่งเดวิสเนี่ยเข้าในปุ๊บ พอเข้าในงัดกับ เดวิสไปเจอ AD ปุ๊บ พอเขาฟาวล์ครบปุ๊บเข้าในปุ๊บ Embiid ปล่อยเลย เชิญจ้ะ คือถ้ามันแล้วจังหวะนั้นก็ขยันยิงกันด้วยก็ไม่ยอมเล่นในเพื่อเก็บฟาวล์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ถือว่าผมมองว่าเกมนี้ถ้าจะมองจุดไหนสำคัญที่สุด ผมว่าจุดนี้ สำคัญที่สุด แล้วถ้าเป็นตามที่ผมพูดไปเกมมันจะเป็นพลิกเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยนะ ก็ไม่เคยเจอมาก่อน ประเด็นที่2เนี่ยอยากพูดถึง 3 คะแนนของซิกเซอร์วันนี้คือ 3 แต้มของซิกเซอร์เนี่ยทำการตั้งแต่ quarter 1 quarter 2 quarter 3วันนี้พวกเขายิงไป 46 ลูก ลงไป 22 ลูก field goal 47%และก็ช่วง quarter 1 quarter 1เนี่ยยิงลงไป 5 quarter 2ยิงลงไป 8 quarter 3ยิงลงไป 3 quarter 4กดไปอีก 6 ลูก quarter 2เนี่ย 8 ลูกเนี่ย field goal 61% quarter 3 field goal 50%คือ ชุดที่ยิงเป็นกระบุงเนี่ยแพทเบฟคือนี่เป็นเรื่องที่ผมน้อยใจมากๆนะแพทเบฟเนี่ย แพทริกเบเวอร์ลี่เนี่ยตอนอยู่ Lakers ยิง 3 แต้มกระจอกมาก แต่พอไปอยู่นั่นน่ะยิง field goal 50%วันนี้แพทเบฟอะตอนอยู่ Lakers ยิงแบบหมาไม่เห่าเลยอะแต่พอเขาย้ายไปอยู่ซิกเซอร์ยิง 8 ลง 4 field goal 50%ไทริสแม็กซี่วิ่งยิงหนีสกรีนยิงยากๆ แต่ลงไป 5 ลูก field goal 41%เมลตันยิงฝัง Lakers ใน quarter 3เมลตันกดไปอีก 3 ลูก field goal 50% Embiid มีช่วงที่หนีออกมาเล่นวงนอก ยิงไป 2 ลูก field goal 66%บาทุม 2 ลูก field goal 66%แล้วก็มีคนนึง ตัวแสบ มาคัสมอริสยิงลงไป 4 ลูก field goal 80%ไม่รวมพวกกระจิบกระจ้อยชุด 3 คือ แล้ว Lakers เนี่ย มันเหมือน มันต้องไป double team Embiid อะแล้วมันจะเกิดช่องว่าง spacing อยู่หนึ่งคนเสมอ เขาเคลื่อนบอลได้ดี เขา movement บอลได้ดีเลยได้ยิง อันนี้ก็ต้องชื่นชมฝั่งซิกเซอร์ว่าทำได้ดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 3 นะครับ ผมชอบซิกเซอร์ ทีมนี้มากกว่าซิกเซอร์ที่มีฮาร์เดนซะอีก ผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยคนแรกที่ผมชื่นชมนะ ไทริสแม็กซี่ยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็น มือ 2 แบบไม่เคอะเขิน วันนี้ไทริสแม็กซี่มี 31 คะแนน field goal 45%มี 8 assist มี 1 steal เกมรับเล่นได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าพอเขามาถือบอลเนี่ยเขามี speed ความเร็วกระชากหนีทำได้ดี แล้วเวลาเขาเล่น 2 คนกับฮาร์เดนอันตรายมากๆ แล้วปีนี้ผมรู้สึกว่าไทริสแม็กซี่ยิงธรรมชาติ ยิงดูน่ากลัว อย่างที่เทรนเนอร์บอกเลยว่ายังไงปีนี้ไทริสแม็กซี่เนี่ย25 คะแนน 30 คะแนนทำได้ ซึ่งผมเห็นแล้วผมมองว่าฟอร์มการเล่นของเขาอ่ะเป็นระดับ all-star แล้วนะ เป็นยืนอยู่ในระดับ all-star วันนี้ยอดเยี่ยมมากๆ โจ Embiid ตัวแปรของเกมนี้เลยวันนี้ผมบอกเลยว่า วงใน Lakers เนี่ยวนเวียนมาทุกตัวแล้ว ไม่มีใครเอาเขาอยู่ anthonyDavis ว่ายอดเยี่ยมก็โดน Embiid อมหัวเปียกเลยแบบว่า rebound ก็โดนชนกระเด็น post play ก็เอาไม่ได้ step บุกก็คือ วันนี้ต้องยอมรับตามตรงนะ ท่านผอเดวิดเอา Embiid ไม่อยู่ พอเปลี่ยนเป็นวูดลงมาเละกว่าเดิมอีก เอาเฮลงมาลองเละเหมือนเดิม พอ double team double team นี่ยิ้มหวานเลย พอ double team เมื่อไหร่เขาดีดบอลออกให้เมลตันให้บาทุม ลองไปดู 3 แต้มที่ฝั่งเขายิงได้เยอะๆอ่ะช่วงที่ run น่ะมันจะเป็นช่วงที่เหมือน Embiid เข้าจุดปุ๊บ Lakers จะเริ่มระแวง Embiid จะหาคนไปช่วย AD เขาก็ดีดบอลออกให้เมลตันยิง ดีดบอลออกให้บาทุมมอริสยิง คือคนที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้ผมมองว่าเป็น Embiid นี่แหละเป็นแบบหัวใจสำคัญเลยมี 30 คะแนน 11 rebound 11 assist แล้ววันนี้จ่ายบอลดีด้วย คือใกล้เคียงกับโยคิดมาก ๆ แล้วอะสำหรับ Embiid สำหรับผมนะ 3 แต้ม 66% field goal 60% Embiid บอกว่าเขาเนี่ยไม่แพ้ Lakers มา 7 เกมละ แล้วก็เขาชอบเล่นกับ Lakers เป็นทีมโปรดของเขาเลย เวลาเขาดูตอนเด็กที่เขาอยากศึกษาบาสเกตบอลอ่ะเขาดูโคบี้มา แล้วก็เขารู้สึกดีอ่ะ เวลาได้เจอลอสแอนเจลิส Lakers เหมือนเป็นทีมเชียร์เขาเล็กๆอ่ะ แล้วก็ยอดเยี่ยมสำหรับวันนี้ ส่วนคนอื่นเนี่ยนิโคลัสบาทุม คือบาทุมเนี่ยอ่ะพูดตามตรงนะ ดูน้อย แล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนอยู่คลิปเปอร์ปีล่าสุดอะเหมือนเขาหมดสภาพแล้ว แต่พอย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเป็นตัวเชื่อมอ่ะเป็นตัวเชื่อมเกมที่ดี เล่นเกมรับได้ รอยิง 3 แต้มได้ที่corner ผมมองว่าตัวนี้ของดีราคาถูกที่ได้มาเลย คือเซตที่คลิปเปอร์มอบมาให้เนี่ยใช้การได้ทุกตัว แล้วก็แพทริกเบเวอรี่น่าน้อยใจนักนะ เล่น Lakers ยิงแบบโอ้โหหมาไม่เห่าเลยยิงที่นี่ 12 คะแนน 6 rebound 3 assist ป้องกันออสตินลีฟมีสตง steal ดีดเหลือเกินเวลาเจอทีมเก่า วันนี้ก็แพทเบฟก็ยอดเยี่ยมมากๆดีแอนโทนีเมลตัน เล่นน้อยๆ แต่มาก ไม่ทำอะไรเยอะคอยเชื่อมเกม มี 9 คะแนน 2 แอสซิสต์สถิติไม่ดีหรอก แต่ต้องมีอยู่ในสนาม อยู่ในสนามที่ไรเกมมันจะนิ่ง คือซิกเซอร์เนี่ยขาดตัวแบบนี้ตัวที่ทำให้เกมมันนิ่งซิกเซอร์มันจะมีตัวที่เกมมันเหวี่ยงเยอะฮาร์เดนก็เหวี่ยงแฮร์ริสก็เหวี่ยง Embiid วันที่ไม่ดีก็เขามีมาตรฐานเลยจะมีวันที่เขาหลุด แต่เขาต้องมีตัวแบบเมลตันเนี่ยแหละที่คอยประคองเกมไว้ ผมมองว่าตัวนี้ของดี แล้วมาคัตมอริสลงมาไม่เยอะ วันนี้มาคัตมอริสลงมา 19 นาทีกดไป 16 คะแนน คือมอริสเนี่ยคือ มันอันตรายนะ มันเป็นคนที่ยิงลูกยากได้ดีมากๆ แล้ววันนี้ 3 แต้มเขายิง 5 ลง 4 ก็ตามสภาพ ก็ นอกจากจะด่าทีมตัวเองห่วยแล้วอะก็ต้องชมความยอดเยี่ยมของซิกเซอร์แล้วก็โค้ชนิกเนิร์สนะ ผมมองว่าซิกเซอร์ทีมนี้มันดูชื่อชั้นน่ะมันดูเป็นรองบอสตันมันดูเป็นรองมิลวอกกี้บัคแต่ตัวผู้เล่นน่ะมันดูเข้ามือนิกเนิร์สมาก ผมมองว่าประมาทไม่ได้นะซิกเซอร์ทีมนี้ ประเด็นที่ 4 ลอสแอนเจลิส Lakers ก็วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากนักนะครับ Lakers เดวิดก็ทำได้ประมาณหนึ่ง17 คะแนน 11 rebound เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะเลบอนเนี่ยมี 18 คะแนน แต่ว่านี่คือครั้งแรกในอาชีพเขาเลย ที่เขามี rebound 0 ครั้ง เขาไม่เกี่ยวกับเกม rebound บอลเลยเป็นเรื่องที่ประหลาดมากๆ แล้วก็ ดีโลก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงออสตินลีฟก็ คือลอสแอนเจลิส Lakers ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ ผมว่าวันนี้ Lakers เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็ มันเล่นกันไม่ดีจริงๆอ่ะมันสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะมันเหมือนแพ้เขาแบบ 100% น่ะไม่มีอะไรจะให้พูดถามว่าเล่นเต็มที่ไหมเล่นเต็มที่ทำทุกอย่างแล้ว แต่ว่า มันไม่มีอะไรโดดเด่นแล้วมันไม่ได้โทษตัวเองอ่ะแต่มันเป็นแพ้ที่แบบ แพ้สู้ไม่ได้อ่ะมันเหมือน ไม่อยากพูดรายบุคคลน่ะแต่เวลาดูแล้วมันเหมือนมันไม่มี energy แบบจะชนะมันไม่มีความรู้สึกว่าทีมเนี้ย จะพลิกกลับมาได้เลยอ่ะมันโดนเขากดอยู่ทั้งเกมอ่ะแล้วมันไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมามันโดนกดแบบทั้งทีมจริงๆวันนี้ก็ยอมรับสภาพไปนะครับเป็นเกมที่ไม่เคยเจอมาก่อนประเด็นสุดท้าย ต้องพูดถึงคนนี้แหละก็ โทษผู้เล่นไม่ได้คนที่รับจบไปก็ต้องเป็นโค้ชดาวินแฮมแล้วกันโค้ชดาวินแฮม วันนี้เจ็บคอขอโทษจริงๆ กินน้ำนิดนึง ไปใช้เสียงเยอะเกินไปร้องเพลงตาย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  ประเด็นสุดท้าย โค้ชดาวินแฮม โค้ชดาวินแฮมเนี่ยผมมองว่าก็รับจบไปแล้วกัน อย่างแรกเรื่องง่ายๆเนี่ยการโดนทะลวงจนแต้มไหลเนี่ย มักจะขอเวลานอกผิดจังหวะ คือสากลเนี่ยสากลนะ ดูซะส่วนมากเนี่ย สมมุติโดน run เนี่ย เขาก็จะขอกันตอนประมาณ8แต้ม9แต้มโค้ชเคี่ยวๆหน่อย6แต้มอย่างนัดชิงอย่างเงี้ยโค้ชไมค์มาโลนเนี่ยไมเคิลมาโลนเนี่ยก็6แต้มก็เบรกเกมละ ฝั่งดาวินแฮมเนี่ยนำเขาด้วย นำเขาก่อน โดนเขา run กลับมาจนเขาทิ้งไป13แต้ม เพิ่งจะขอเวลานอกครั้งแรก หลังจากนั้นเนี่ยก็ขอแถวๆเนี้ย18 17ขอครั้งที่4เนี่ยเละหน่อยไป27คะแนนครั้งสุดท้าย35คะแนนคือเรารู้สึกว่าโค้ชดาวินแฮมเนี่ยมักจะ เบรกเวลานอก ช้าไปนิดนึงแล้วก็ อย่างวันนี้มันจุดเดียวเลยคือ เรารู้สึกว่า ทีมเราเอา Embiid ไม่อยู่ แล้วก็พอเอา Embiid ไม่อยู่ก็พยายามจะ double team ก็โดนยิง3แต้มสวนมาอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันแค่หมากเดียวคือหมากที่เอา Embiid ไม่อยู่เนี่ยมันไม่สามารถจะมีแผนพลิกแพลงอะไรทำให้ สยบ Embiid ได้มันเหมือนเสร็จด้วยแผนเนี้ยทั้งเกมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าแบบเขาแก้ตรงนี้ได้อะเกมมันจะกลับมาได้แต่ว่ามันก็แก้ไม่ได้มันก็ตามสภาพ Embiid โดน double team ยังไงก็ double team อยู่อย่างนั้นตั้งแต่ quarter แรกยัน quarter สุดท้ายแล้วก็โดนยิงไส้แตกก็ ไม่เปลี่ยนเกมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ตามนั้นก็ รับสภาพกันไป ถือว่าเป็นหนึ่งในนัดที่สู้ไม่ได้ก็ยอมรับวันนี้แต่ฝั่งซิกเซอร์เยี่ยมจริงๆ ผมดูซิกเซอร์แล้วผมโคตรชอบเลยอะผมรู้สึกว่า คือทีมมันดูไม่เห็นกับตัวดีอะแล้วมันตัวมันเหมือนมือปืนมันเยอะกว่าปีที่แล้วการได้บาทุมได้มอริสแล้วก็การเติบโตขึ้นของไทริสแม็กซี่แล้วถ้าแพทเบฟเล่นแบบวันนี้ตลอดไปนะและ Embiid อยู่ในมาตรฐานนี้นะผมว่า ซิกเซอร์น่ากลัวมากนะในมือของนิกเนิร์ดนะเพราะนิกเนิร์ดเป็นโค้ชที่มีกลิ่นก็ยอมรับสภาพวันนี้แพ้แบบ 100% ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่มันถอดผู้เล่นตอน8นาทีสุดท้ายโดนนำ19แต้มเนี่ย ผมก็ไม่โกรธนะผมก็รู้สึกว่า มันเหมือนพยายามมาสู้มาพยายามจะหนีมา2 quarter แล้วแต่ quarter นี้มันดูแล้วมันยังไงมันก็เสร็จ เก็บตัวไว้ดีกว่าผมรู้สึกว่า Lakers เนี่ยเหมือนจะเน้น in season tournament นะผมว่าเขาน่าจะให้น้ำหนักกับตรงนั้นเยอะพอสมควรไม่รู้คิดเห็นอย่างไรหรือมีมุมมองไหนผมไม่ได้พูดถึงคอมเมนต์มาจ้ะแล้วก็ขอโทษล่วงหน้าที่วันนี้เจ็บคอเสียงไม่ดีขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวรีบไปทานยารักษาวันนี้ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ